สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee ครับผมอ๋ออยู่ในช่วงอาร์ตพาเที่ยวพี่น้อง
อีแม่อีซูซุ
นี่กับอีแม่อีซูซุ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าพี่น้องกับเด็กแฝด กับพี่อีทพี่น้อง
กินกล้วยอยู่
กินกล้วยอยู่เด็กน้อยกินกล้วยอยู่พี่น้อง
หิวข้าว
มื้อนี้เฮาพามา เขามีจัดงานประจำปีพี่น้องอยู่วัดวีระโชติจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้อง เขาจัดตั้งแต่วันที่27แล้ว เอ้ย29 29ฮอดวันที่7พี่น้อง แต่บ่ฮู้คือกันเด้อว่าคลิปนี้สิได้ลงมื้อใด มื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาย่างเที่ยวงานวัดพี่น้อง
คนน่ะหลวงพ่อทั้งเนี่ยหลวงพ่อ เป็นรูปพระรูปปั้นรูปพระ
นี่พี่น้อง
นี่มีพ่นฆ่าเชื้อเขาข้างในมีพ่นฆ่าเชื้อ
พ่นฆ่าเชื้อด้วย
ไปเข้าไป
ฆ่าเชื้อป้องกันโควิด ว้าย พ่นฆ่าเชื้อ ลื่นลื่นลื่น นี่พี่น้องตอนนี้เขาก็เข้ามา ในบริเวณวัดแล้วนะครับ นี่วัดอุณหภูมิ
มานี่ หนูวัด มาด้วยกันค่ะ
วัดอุณหภูมิก่อนนะพี่น้อง
จังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละค่ะ เอาไหมเอาไหม
ฉีดแอลกอฮอล์
ฉีดแต่แอลกอฮอล์เดี๋ยวก็เมา
<laughs> เดี๋ยวเราทาไปเบิ้งข้างในครับผม
ล่างนะครับก็เรียนเชิญเจริญพร
ตอนนี้เดี๋ยวสิพาเขา
เอาขึ้นไป
แวะมา
ทั้งโบสถ์เด้อพี่น้อง
บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้หรือว่าแวะมาเยี่ยมชมบูชาวัตถุมงคลนะครับ
ปิดแมสก่อน โบสถ์กลางน้ำ
เป็นวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณนะครับ
โบสถ์กระจก โบสถ์แก้วกลางน้ำพี่น้อง ปิดแมสก่อนคนหลายโบสถ์ คนเยอะปิดแมส
สำหรับช่วงนี้ทีเดียวท่านใดจะบูชานะครับแผ่นทองท้าวเวสสุวรรณแผ่นละ 39 บาทนะครับเพื่อใส่ใน
สวยงามมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ้งข้างใน ตอนนี้ก็ลงมาจากโบสถ์แล้วเด้อพี่น้อง แล้วก็ย่างมาข้างหลังวัด ใส่แมสก่อนคนหลาย ย่างมาข้างหลังวัด เขาก็สิมีของขาย ของขายคือจั่งงานวัดปกติล่ะพี่น้อง นี่ร้านขายเครื่องเซรามิก ทางพุ่นก็พุ่นเอาพี่น้อง คนหลายอยู่พี่น้องเฮาไปย่างเบิ่งกันเลยครับผม ว่ามีอิหยังขายแหน่พี่น้อง ว่าเฮาสิได้ซื้ออิหยังกลับบ้านบ่ติดไม้ติดมือกลับบ้านพี่น้อง ต้องได้ซื้ออยู่แล้วแหละเดี๋ยวเบิ่งเลย <laughs> เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งของกินพี่น้อง มีของกินหลาย ฝาแฝดซื้ออะไรฝาแฝด ฝาแฝดซื้ออะไร
อย่าไปเกาะของเขา
ไหนลูกชิ้น นี่
เจอลูกชิ้นยักษ์
นี่ลูกชิ้นยักษ์
จัมโบ้เลย
ลูกชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นใหญ่ไม้ละกี่บาท
50 บาท
ไม้ละ50พี่น้อง ไม้เดียวอิ่มพี่น้อง
โอ้กินอยู่หน้าร้านเลยเด้อนี่ลูกชิ้นยักษ์เอาไปแล้ว
แซ่บบ่
ชิ้นหมูครับ
ไปมาสิพาขึ้นไปเบิ่งกันพญานาคอยู่หม่องนี้พี่น้อง ตอนนี้เขาบูรณะเขาก่อสร้างใหม่พี่น้อง เขาบูรณะใหม่ เขาก็ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง
พระยักษ์
นู่นพยัคฆ์พยัคฆ์พยัคฆ์ของแฝดพยัคฆ์ของแฝด พระใหญ่พี่น้อง โอ้พระใหญ่ สาธุเอาเด้อพี่น้อง นี่ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ของขายหลายแห้งพี่น้อง คือจังงานวัดปกติแล้วพี่น้อง
วันนี้มางานวัดอ่ะงานวัดมันต้องมีแบบนี้มีชิงช้า <laughs> นี่จังแมนจังสิเอิ้นว่าเป็นงานวัด
<laughs> มีชิงช้ามีของเล่นเด็กน้อย
ถ้าขาดชิงช้าไป บ่มีบ่แม่นงานวัดเด้อ
หาเบิ่งบักแฝดเด้อบัดนี้พี่น้อง บักแฝดไปไสแล้วบักแฝด
โอนไปหาของเล่นแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังสิย่างออกจากวัดเด้อพี่น้อง กำลังสิเดินทางกลับบ้านพี่น้อง จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อครับผม ฝากนำเด้อครับผม จังใดคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับ